เดี๋ยวจะทำการพิสูจน์นะครับ ว่าแม่เหล็กจะมีปฏิกิริยากับ หลวงพ่อเงินเนื้อดินไหมครับ เห็นไหม มีขยับนะครับ เห็นไหม ขยับนะ เห็นไหม ขยับนะ นั่นขยับเห็นไหม แน่ นะ นี่ขยับได้จริงครับ มีปฏิกิริยาอ่อนๆนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับ ทดลองกับแม่เหล็กนะครับ องค์นี้ แม่เหล็กมีปฏิกิริยานะครับ ไปดูองค์นี้บ้างนะครับ องค์นี้ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะครับ เป็น รูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับฐานสูงนะครับ ผมยังหา ที่ว่าใครมีพิมพ์นี้ผมยังหาไม่เจอนะครับ ผมมีองค์เดียวนะครับ โอเคนะครับทดสอบแล้วแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ ไม่มีปฏิกิริยากับแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวเราจะ ขออีกสักรอบหนึ่ง องค์นี้มีปฏิกิริยาครับ กับแม่เหล็กมีจริงครับ ทำให้ดู เห็นไหม นี่นะโอเค ผ่านนะครับ แม่เหล็ก